สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปตกชะโดบ้านแพ้วนะ ตอนนี้ผมจองไต่เรือไว้ เดี๋ยวรอเรือมารับ ไปตี skipping บ้านแพ้วกัน แต่น้ำแรงมากตอนนี้น้ำไหลแรงมาก ก็เลยยังไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าวันนี้ผมจะได้ตัวกันหรือเปล่า
เนี่ยไปได้ กลับจากตรงนี้
ไม่เนี่ย
เออไปนั่นแหละ
ไปแล้วมุ่งหน้า สู่ มหานครชะโด โอ้คางดำแม่งเยอะจริงเนาะ
ของแค่ขับตำนะ หือ
คางดำคางดำตื่น ดีไปช่อนได้นะเอกน้ำพี่ใส่กบยางไว้ สงสัยก็หวดไปเลย
จอดสิ
ตีไก่เถอะวะ
เฮ้ยไม่ห่วง กดทันอยู่แล้ว
เดี๋ยวต้องฝึก skill skipping ใหม่แล้ว
ผมตีได้ขวาตีซ้ายไม่ได้ ไม่ได้ตี
อุ้ยกัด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 
ตีขวาอยู่
น่าจะเป็นปลาช่อนว่ะมันกัดเล็กอะ
โอ้โหตัดขาหนึ่ง ของเสาเลยเนาะ ได้อยู่ หาย มันหายไปแล้ว
มันไม่หายแล้วมึงตีไม่โดนมันอยู่ใน แต่มันกัดเล็กน่าจะเป็นปลาช่อน เนี่ยมันไม่มีคางดำเลยตรงนี้นะ
อืม
แสดงว่าต้องมีปลาอยู่ทุกมุมมุมอื่นคางดำหมดเลย
กลายเป็น
กัดไม่ได้
หมายนี่แล้วปลาช่อนแล้วข้างหน้า
โหแม่งน่าโดนมากเลยเนี่ยเอกไม่รู้เนี่ย
เข้ายาก
ไม่เข้าหรอกกูดูทรงแล้ว
ใช่เข้ายากไม่เข้าด้วย ผมก็บอกว่าสบายคุณแล้วคุณรอด
ชะโดเขาบอกมันต้องตกแรงๆเว้ย ตกน้ำแรงๆ เนี่ยของไม่เข้าไปเลยตลิ่ง
ทางทางนี้ถึงได้จะโดนไปเข้าอยู่ทางเท้าร้านผมบอก
อ๋อเนี่ยนะ
ใหญ่ไปโลกว่าเลย
มันอยู่ใต้ทางเท้าเลยเหรอ
ใช่ ถึงได้หน้าปากอู่วิ่งแล้ว
อืม อ๋อ เนี่ยมันลากมาสดหมดเลย
เนี่ยกัดเองป่ะน่ะ
ยังไง
คุย หิว
โอ้ คุณเล่นอะไรเนี่ยใหญ่
ใหญ่มันไม่เปิดก็เหยื่อมันใหญ่นะ
ใหญ่ อืม
พี่หยุดพี่หยุดให้มันอมเว้ยแม่งลากไปกัดพี่หยดหย่อนเฉยแม่งเลยแม่งลากไปเลย เป็นโลได้นะเบียดเบียดนะ
ได้ได้ได้เห็นอยู่แต่มันเริ่มเลย ท่อนไหน
ช่อนช่อนทรงทรงนี้เลยป่ะวัดแล้วบินทรงนี้เลยป่ะ
โด ผมบินยิ่งกว่านี้อีก บินบางทีจะลงเรือ เข้ามาวิ่งสวยที่ขาย น้ำนิ่งๆเนี่ยจะแม่งไหลแรงนะ
ตอนมันบีบให้น้ำไหลกลาง ไม่ดู
โดนแล้วชะโด
รับไว้
ย้ำอีกที
โดนแล้วครับ
โดนแล้วครับ
โอ้ยได้ได้
ชะโดใหญ่
โดนแล้ว
ลิงกูพอแล้วป่ะตับตับ
ทำไม โอ้ย
โดนแล้วกู
พอได้ปะ
ตับตับ
มานี่มานี่ โอ้ยไม่หลุดแล้วปากบนทะลุโอ้ยไม่หลุดแล้วปากบนทะลุ
ขอบคุณครับเฮ้ย ไม่
มีอยู่ปะ
อยู่อยู่
เอาพี่นึกว่าขาดไปแล้ว ปล่อยไปเอ้ยใครเบรกใครเบรกเอกใครเบรกไม่ใช่ถืออย่างนั้น
ไม่ใช่ ก็จอยก็จอยก็จอย เมื่อกี้ปล่อยคันเลยไง
แล้วกูเปลี่ยนมาตีมาช่อนมึงเอาชาโดมาดูมันทำ
นี่ครับผม โดนแล้ว
พี่พี่ขอรูป
ได้ครับ กูเปิดกล้อง
gripper อยู่ในกล่องอีกเอกวางบนถังกูเลยมึง ดันถังมานี่ดิมึงดันถังมานี่ดิ เออ
โอเค
ปลดล็อกแล้วหนึ่งแต้ม
ปลดล็อกแล้วนะครับเดี๋ยวโดนนะครับเอ้ย
กูดิพี่ยังไม่โดนเลย แล้วแม่งบอกคุยคุยว่าแข่งชะโดด้วยแม่งเอาก่อนเลยสัตว์
เต็มปากเต็มคำ
หยิบขึ้นมา
จับกัน จะโดนตัวแรกของปี
โอ้โหโลเนี่ยตัวเนี้ย
มีสองครับผม
ใช่ไหมสองสามโลได้ไหม
นี่ครับดูเหยื่อครับ
นี่ครับ นี่โซนิก
โซนิกสุดครับผมชะโดตัวแรกแห่งปี
งาน งาน ตัวเบ็ดมอนสเตอร์เอ็กครับ
ยอด
ห้า โอ โซนิกสามจุดศูนย์
สุด
แต่มันมันมันแข็งไง
ชื่อ
มันที่มันอาจจะระแวง ซื้อไปใส่สลิงดีกว่าพี่ว่า ใส่สักคืบหนึ่งคืบหนึ่ง
เหลือใต้ต่อเนี่ย
ตีทุกซุ้ม ไป
ฝากพี่กูหน่อยลงพี่กูได้เลิกวน
เฮ้ยไอ้ต้นตีน
มันเอามากั้นได้ไงวะ ของแมคโคร
เขาตัดจากในสวนเขาเองมั้ง เขาอาจจะทำพื้นที่หรือว่าจะขุดบงขุดบ่อ ก็รื้อมาใส่
มันสวยไง
เขาไม่ได้กะสวยแล้วเขากะประหยัด ไม่ต้องไปทิ้งไหน
แต่ถ้ามันปลูกมันก็ไหลลงเหมือนนะ
มันเป็นไปได้เหรอว่ามันจะไม่มีปลา
ผมหน้านอนสงสาร
มันสวยมากเลยนะเนี่ย
อืม นั่นไง นั่นไง อยู่แล้ว
ช่อน
ทำหรือโด
ช่อนช่อนเป็นโลเลย เก็บแม่สองโลได้มั้ง เฮ็ดเท่เย่
โอ้ย
ปลา
รอดแล้ว
ปลา ปลาช่อนตัวเท่าชโดเอกเลยอ่ะ
อุ้ยปลาบอด
มันเข้าตา
ไม่ใช่
สองโลโลกว่าสองโลได้อยู่นะ
ได้สอง
โคตรใหญ่วะเฮ้ย หมดเลยหมดโคตรใหญ่เลย
คัน
เคดูดิ
ไม่ใช่ทับคัน
มันคือมาปลาช่อนน่ะ
ถ่ายได้ปะยืนถ่ายเลยก็ได้
ไก่ไก่อะไรหน่อยนะ
นี่ครับ ตัวเบสมอนเตอร์เอ็ก โซนิก สามจุดศูนย์ นะปลาช่อนดูไซส์ ยาวกว่าศอกอะตัวเนี้ย สวยๆเลย เข้าตา ไม่มีง้างนะ อยากง้างอะครับน้องๆตัวเบ็ดเป็นไง
นี่นะครับผม
ไม่มีง้าง โอเคครับ เดี๋ยวปล่อยก่อน
หน้ามันสวย
เนี่ยตะกิดเข้าไปดิ พี่ตะกิดน้ำเบ็ดมันจะเปิด
ไปที่ฝั่งซ้ายไม่ถนัด
อ๋อ แบ็คแฮนด์มีไม่ได้อะ
ไม่ได้ แต่ความสั้นได้ นั่นไง ไง สวย
โดนแล้วครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ
นะ
กบยางเมคา นี่ มาอีกแล้ว
สวยครับสวย
มาอีกแล้วครับกบยางเมคาครับนี่
สวยครับนะ
ช่อนบ้านแพ้ว สวยเอาเอก
สัตว์ตัวเล็กจัดมือ
อะไรอะ
เปล่าหาครีม
เอามือจับเลยเอก
หาครีม ครีมกูโยนไม่ไหนวะ ตำตำตำ
กดลงน้ำไปเลย
อืม
โอเคไปแล้วเป็นงาม
ครับกบยางไม่ครา
ที่จะช่องนี้ไง
เนี่ยต้องมีเอกเชื่อกูดิ ว่าฝีมือไม่มี
ว้าวมีของกัน
อุ้ยเข้ารูไหนได้สัตว์ เข้ารูเล็กเหรอ ประเทศเกิน ยัดไป
ออกซ้ายแต่ต้นเท้า ออกซ้ายแต่ต้นเท้า เห็นปะ
คนตาดีจังวะนี่เหรอ
ตีไปพี่ ยืนหน่อยนะ ไอ้เหี้ย
ขาขาเกี่ยว ดีเบ็ดไม่เกี่ยวไอ้สัตว์
เดี๋ยวผมไม่กลัว ใครมาทิ้งไว้วะ
เฮ้ย
น้ำวนไปแล้ว
ปลาช่อนมันกัดหาง พี่กอมามันยังไม่ยอมคายเลย แล้วเห็นว่ามันคาบอยู่ก็เลยวัด โอ้โหอะไรวะ เอกซุ้มนี้มีตัวเว้ย เนี่ยซุ้มเนี่ยซุ้มขี้เหล็กนี่
วัดดิ
ใช่ปะขี้เหล็กปะ
อืมที่อยู่หัวเรือยัดง่ายกว่า
โอ้โหหลก
ยังไง จัดการโวยนะ
กูบอกแล้วซุ้มขี้เหล็ก เบ็ดไม่ทะลุด้วยเอก เรียบร้อย
รถเบรก
ซุ้มขี้เหล็ก
รอดแล้วพี่ตั้ม
โหดูดิ ทะลุเหมือนกันทะลุหนังข้างใน
กดถ่ายทันใช่ไหมพี่
นี่ครับ เจอรี่ สี่จุดศูนย์ นี่ชะโด
นอน
บ้านแพ้ว สวยๆเลยหางขาดด้วยนะ
ตัดทำสัญลักษณ์ไว้
นะ
รอดนะครับผม
สวยเลย นี่ผมสามแต้มแล้วนะไอคนถ่ายได้แต้มเดียวแต่ยังคุยไม่เลิกเลย
ชโดใหญ่อยู่แล้ว
สวยเลยครับ โอเค คุณคิดยังไงกับชะโดตัวนี้ครับคุณเอก เมื่อเช้านะไอโกเอกนี่นะมันได้ปลาตัวหนึ่งชะโดใหญ่นะมันโอ้โหแม่งข่มผมหน้าดูนี่ผมกดปลาช่อนไปสองนะชะโดไปหนึ่ง
มัน ลูกลูกบล็อกไม่เอาไม่นับ
แล้วไม่ได้วัดปลาด้วยมันปล่อยปลามันไปแล้ววัดไม่ได้ของผมเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวไปดูในในคลิปเอาว่ามันใครจะใหญ่กว่ากัน
โคตรน่ามีตัว
น้ำมันลงเยอะแล้วลองดูดิ เป็นคืบ เป็นฝ่ามือแล้ว ฝนมาแล้วด้วยมั้งเนี่ย เราทันฝนไหมเนี่ยชน
มาทำก็มีสะพานอยู่ เออเห็นน้ำมันอยู่เนี่ยพี่ยังไม่เคยได้เลย
ยัง ไม่ได้ไหมนี่แหละ
อยู่ไหม โอ้โหอยู่พอดีเลย ท่อน
โด
เอาจะโดน
พี่บอกก็จะได้ไม้นี้ใช่ไหมล่ะ
ไม่มีครับ
นี่ครับมาอีกตัวแล้วไซส์ป๊อก เจอรี่ สี่จุดศูนย์ ของบ้านแพ้ว สวยๆเลยตัวนี้ เดี๋ยวปล่อยนะครับ มาไปตามพวกมาอีกนะ รู้เปล่า ปล่อยได้เลยปะ
เอาเลย
นี่ไปเร็ว
เรียบร้อยครับ กูแพ้ไม่ยอม ย่อมไม่ตาย
กูพูดกูเหนื่อยนะเนี่ย
เครื่องร้อนถ่ายวิดีโอมัน
ไอ้ชน กี่ตัวแล้ววะพี่อะ
นับด้วยเหรอ
พี่ถามเฉยๆนี่พี่ไม่ได้อะไร ชะโดพี่กี่ตัววะ ชะโดสองช่อนสองปะ
เมื่อเช้าต้องข่มคุยอยู่เลยใช่ไหม
พูดไม่หยุดด้วยไอ้สัตว์ พูดไปเรื่อยพูดทั้งวันแหมบรรยากาศดีนะตรงนั้นตรงนี้
เอาว่าบรรยากาศมันดีจริงๆอะเสพติดบรรยากาศเลย
ตอนนี้หน้ามืดเลยกูบอกเลย
ไม่มีมืด
ล้าแล้ว
นี่พี่จะเหนื่อยเข้าไปต้องมีเอกยัดไป
ปล่อยปลาลงคลอง
ติดก็แกะยัดไป
มันมันไม่ลงไม่ใช่เหรอ มันลองเปิดไม่ซ้าย
อ่าพี่มองอยู่เห็นแล้ว อุ้ย มึงไม่วัดขึ้นเลยเอก แม่งวัดเข้าหน้าผมดูดิ
ใส่พอทีเดียว
นี่เลือดไหมเนี่ย
มีเรือโดขอโทษ
โอ้ โหถ้าเป็นซามูนี่กูหน้าแหกไปแล้วนะ เอกมีกล้องติดไหมน่ะไม่มี
ฮะ
ไม่ได้กด
ไม่กด โอ้โห
โอ้ยหลุด โอ้โห ดูดิ
ปอนเลย
ทอดเลย
น่าจะเป็นชะโดแต่มันเล็ก จิ๋วเลยอะ เล็กกว่าปลาช่อนพี่อีก
แล้วเสียแดกสีนั้นด้วย
เอ้ยหยิบมาสีนี้สีขาวอะ
มันยังเรียกคู่อยู่
ไว้ตรงนั้นผมวิ่งควานไว้หมดแล้วด้วย
เคยเคยวิ่งอยู่ใช่ไหม
ใช่
บอกว่าใต้สะพานนี้ต้องมีเอกนะ เฮ้ยมาตีหาตีหากูไหม
มันจะเป็นเขื่อนนั้น เดี๋ยวของปล่อยแล้วก็ของอยู่ ตอนนี้เป็นทำ
นี่ไงโอ้โหใหญ่ด้วยเค เบลเลอร์เลย
เดี๋ยวว่า
เออ มากัดตรงนี้ดิ
มามาตั้งใจไง
กัดตรงเรือ
ใหญ่เลย
ใหญ่ใหญ่โอ้โหเริ่มเลย
ตามมาตั้งใจ
โอ้โหตื่นเต้นเลยครับ
เมื่อกี้ไม่กัดปลั๊กกูวะ
โอ้ใหญ่ว่ะ
เชือกหักกันมั้งอ่ะ
เขียวปัดเลยอ่ะ
เดินไม่หักหรอก ครึ่งตัวเลย
แล้วไม่เขียวเนี่ยมากัดตรงเนี้ยกลับแล้วครับทริปนี้ ได้ชะโดสามสี่ตัวแล้วก็ปลาช่อนใหญ่ แล้วพยายามตีกระสูบไม่กัดเลยวันนี้ โอ้หมายสวยมากไปกับไต่คนนี้เจ๋งเลยเพราะว่าเป็นเด็กพื้นที่ มีพวก ตอกซอกซอยเยอะมาก เดี๋ยวผมลงคลิปให้ดู เดี๋ยวไปดูกัน โอ้ยเด็กพื้นที่เราก็มี ที่เข้าเยอะไงเขารู้จักทุกซอกทุกมุมทุกซอยเลย หมายเพียบ แนะนำเลยครับไต่คนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลง เบอร์ติดต่อไว้ให้นะครับ เดี๋ยวลองดู